จ้าสักครู่นะคะ
เปลือกบางมากอุ้ยสวยมากเลยเกิดไหมพันเท่าไหร่นะ
บางมากค่ะ อะไรลูก 1,071
อันนี้เขาเอาหมดแล้วนั่นนี่
จองไว้หมดแล้วเนี่ย
จองหมดเลย
ราจองตัวนา
จองอยู่ตะลวดเขารัตนะ
รัตนะ
จองตัวลวกหรือตัวสี
เอาไปขาย
ไปขายด้วย
อ๋อ
เพราะว่ามันเนื้อดี
ลูกรอบนี้โอ้ย
จ้ะ อันนี้ค่าสวยจ้ะ ส่วนอื่นไม่ได้ นี่ค่ะ
สุดยอดเลยเกิดอุ้ยสุดยอดมากเลย คุ้มน่ะ คุ้มค่ามากเลยดูสิ ทุเรียน นู่นทุเรียนอยู่ทางนู้นอีกนะคะ บอกโอ้โหพี่น้องจ๋าทุเรียนพันนิดหน่อยดูสิโอ้ยตายแล้วเดี๋ยวจะมาซื้อสักสองเข่ง สวยมากเลยพี่น้องจ๋า โอ้ นี่คือทุเรียน1,071 70 บาทนะคะ นี่ที่ไหนจะได้เยอะขนาดนี้สุรินทร์ไม่มีแล้วเนื้อแก่ๆจัดๆด้วย อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหม
อืม
ชอบทุเรียนไหม
อร่อยมากๆอืมอร่อยมากๆครับอืม
ครับ <laughs>
อืม